ทีนี้เราก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะแม่ใหญ่เลาเก็บเงินเก่าไว้เป็นของราชการไทยหั้นแหละเป็นของพ่อหลวง เดี๋ยวเราสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีอิหยังแหน่มีทั้งแบงก์มีทั้งเหรียญมีทั้งเหรียญเก่า อันนี้เพิ่นเก็บไว้เนาะแม่ใหญ่เพิ่นเก็บไว้
สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน Hello ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามสวยๆเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสาวภูผาผู้เก่าผู้เดิมดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็มาผู้เดียวสายเดี่ยวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีน้องเมย์อีกแล้วเหงาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะจะได้ก็ฝาก พี เอฟ ซี เนาะอยู่เคียงข้างสาวภูผาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้อากาศทางฝั่งลาวก็ค่อนข้างหนาวเนาะพี่น้องเนาะสาวภูผาก็เลยมาพร้อมแพตาโลอีกคือเก่าเนาะ อากาศแบบทางฝั่งลาวก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยฝนตกจักหน่อยแดดออกเนาะจั่งใดก็ฝากอ่าความเป็นห่วงเป็นใยฝากความคิดฮอดคิดถึงไปยังพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจั่งใดก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้า ซึ่งมื้อนี้นะสาวภูผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่จะมาเฮ็ดคลิป reaction เกี่ยวกับทางฝั่งประเทศลาวเนาะแต่ก็บ่แม่นทางฝั่งประเทศลาวทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเกี่ยวกับทางฝั่งประเทศไทยนำเนาะซึ่งมื้อนี้สาวภูผาก็จะมาเฮ็ดอ่านำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องบ่าวลาวพาชมยายที่อ่าลาวสะสมเงินแบงก์และเงินเหรียญบาททางฝั่งประเทศไทยเนาะก็คลิปนี้สาวภูผาก็ได้มาจากช่องของบ่าวไซคนโก้เนาะก่อนอื่นทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเนาะที่เพิ่นอ่าถ่ายทำคลิปเรื่องราวดีๆมานำเสนอมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมเนาะซึ่งคลิปนี้สาวภูผาก็อ่าภูมิใจนำเสนอมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เนื้อในคลิปก็มีอยู่ว่าอ่าคุณยายทางฝั่งลาวเนาะเพิ่นสะสมเงินอ่าเงินแบงก์ไทยหรือว่าแล้วก็เงินเหรียญไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสะสมทั้งเงินแบงก์อ่าห้าสิบแบงก์ยี่สิบแล้วก็เงินเหรียญนำเนาะเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาทเหรียญบาทหนึ่งเนาะซึ่งเป็นหยังสาวภูผาคือรู้เพราะว่าสาวภูผาแอบไปดูคลิปมาแล้วพี่น้อง <laughs> สาวภูผาแอบไปดูคลิปมาแล้วหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นคุณยายเพิ่นสะสมเงินไว้อย่างหลวงหลายเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสาเหตุญ้อนหยังเนาะคุณยายทางฝั่งลาวจึงแบบว่าสะสมเงินบาทไทยไว้หลายขนาดนี้เนาะสะสมทั้งเงินเหรียญทั้งเงิน อ่า ทางแบงก์เนาะ แบงก์ไทยนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe สาวบุปผาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ได้โปรดอย่าข้ามหมดโฆษณาสาวลาวเด้อเพื่อให้สาวบุปผาได้มีรายได้เพื่อมาປິ່นปัวตนเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อช่องของบ่าวไซคนโก้เนาะพี่น้องเนาะผู้ติดตามเพิ่นก็บ่ทันได้หลายปานใดพี่น้อง สองพัน กว่าเองเนาะจั่งใดก็ฝากไปกด Subscribe เพิ่นให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่นนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราเนาะ ต่อไปพี่น้องเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าสาเหตุอ่าญ้อนหยังที่คุณยายทางฝั่งลาวเพิ่นจึงสะสมเงินบาทไทยหรือว่าเงินเหรียญไทยเนี่ยเนาะเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยเว้าก็เกอะกะอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพี่ป้าน้าอาเนาะตอนนี้บ่าวไซก็อยู่ประเทศลาวแหละอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเองเนาะอยู่กับยายนี่แหละ
สบายดีบ่าวไซ และคุณยายเนาะ
อยู่กับยายมาได้หลายมื้อเลยพี่น้อง ทีนี้เราก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะแม่ใหญ่เราเก็บเงินเก่าไว้เป็นของราชการไทยหั้นแหละเป็นของพ่อหลวง
อืม
เดี๋ยวเราสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามีอิหยังแหน่มีทั้งแบงก์มีทั้งเหรียญมีทั้งเหรียญเก่า อันนี้เพิ่นเก็บไว้เนาะแม่ใหญ่เพิ่นเก็บไว้เบิ่งเอาเสื้อมาดูบัดนี้เราก็บ่ทันเห็นคือกันเนาะมาให้พี่น้องเบิ่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
อันนี้แบงก์สิบบาทสิบบาทของ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ
โอ้พี่น้อง
แบงก์สิบบาทอันนี้ก็แบงก์สิบบาทคือกันพี่น้องอันนี้ก็แบงก์สิบบาทเพิ่นเก็บไว้ตั้งแต่เฮิงๆเลยได้ <laughs> นี่แม่ใหญ่เพิ่นอยู่ลาวนี่เนาะยายเพิ่นอยู่ลาวนี่ยายของบ่าวไซเองส่วนในนี้เป็นเป็นสร้างแบงก์ร้อยเนาะจักรุ่นใดแล้วเราก็บ่รู้เพราะว่าเก่าอีหลีเก่าเราก็บ่รู้ว่าเนี่ยพี่น้องเป็นรุ่นนี้มีเหรียญอีกเอามีเหรียญเดี๋ยว <laughs> มีเหรียญอีหยังแหน่นี่คือหลายแท้เก็บไว้แต่เฮิงแล้วบ่แม่
อืม
โอ้เด้อ
หลายปีหลายเดือนแล้วของดี
ปาดที่โธ่
ให้ลูกให้หลาน
ของดี พี่น้องมีฮอดอิหยังอันนี้นะ
อืม
เอามาเบิ่งใกล้ๆดูให้เบิ่งใกล้ๆดูเหรียญหยังเหรียญหนึ่งเสี้ยวบ่หนึ่งเสี้ยวมึงเด้อขออ่านมึงแหน่อิหยังจุจุฬาลงกรณ์ปลอิหยังอะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ้ากรุงสยามบ่นี่เหรียญนี่พี่น้องเหรียญ
เงินเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้คือเหรียญอิหยังนี่เหรียญหาคูดเหรียญหาคูดตัวนี้ แต่เราก็บ่รู้ว่ารุ่นใดเนาะ อื้อมีฮอดเหรียญเหรียญจีนบ่หรือเหรียญต่างประเทศอันนี้ มีเบิด อันนี้ <laughs> เก่า เก่าคักอีหลีจนบ่รู้ว่าเป็นเหรียญรุ่นใดเนาะ อันนี้ก็น่าสิเป็นเหรียญหนึ่งบาทเนาะ อันนี้ของ
กินมันดำแล้ว
พ่อหลวง พ่อหลวงรอเก้าอยู่แล้วตัวนี้นะภูมิพลอดุลยเดชเนาะ
อืม
อ่าอันนี้เหรียญวัดพระแก้วพี่น้อง
อืม
เหรียญวัดพระแก้ว ตัวนี้ได้ซะ อันนี้ก็เหรียญวัดพระแก้วเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งแต่ละเหรียญไปเรื่อยๆอันนี้เหรียญหยังนี่ เหรียญบาทมีรูปเรือสุวรรณหงส์เนาะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบบ่ อันนี้เหรียญหนึ่งบาทอิหยังอันนี้ อ่านว่าแนวใดเนี่ย อ่านบ่เป็นพี่น้อง เก่าเออนี่ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเนาะสะสมอันนี้เหรียญครุฑเหรียญตาครุฑเหรียญครุฑพศสิบเจ็ดเฮาพอรู้อยู่ อันนี้พี่น้องเหรียญตาแผ่นดิน เหรียญตาแผ่นดินอืมอันนี้เหรียญหงส์เนาะ เรือสุวรรณหงส์อันนี้เหรียญวัดพระแก้ว อันนี้เหรียญสิบเหรียญสิบบาท
หักมันนะ
เออ
อืม
ด้านหลัง
มันนะ
ด้านหลังเป็นรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้าอันนี้ก็เหรียญตาครุฑเนาะ อันนี้จักเหรียญหยังเราก็บ่รู้คือกันนี่เราก็บ่รู้เนาะ อันนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาท
มีแก้วเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ
เหรียญสิบบาท เบิ่งฝั่งนี้ รัชกาลที่ห้ากับพ่อหลวงรอเก้าเราเนี่ยเนาะ อันนี้เหรียญหนึ่งบาทเหมือนเดิม เรือสุวรรณหงส์เนาะป๊าดแม่ใหญ่เราเก็บไว้
หลายเนาะพี่น้องเนาะ
สะสมไว้อันนี้ อันนี้เห็นแต่ภูมิพลอดุลยเดชเนาะแต่ทางหน้าบ่รู้ว่าเป็นเป็นรูปเป็นรูปแนวใด
อืม
เพราะว่าเก่าเลยได้ก่อนหมดแล้ว อันนี้ก็พ่อหลวงพ่อหลวงรอเก้าเนาะเนี่ย อันนี้เหรียญห้าบาทคูด บักหลายๆเหลี่ยมมันดิ
หลายเหลี่ยมเนาะ
พ่อหลวง
คือแก้วเฟือง
อันนี้เหรียญสุวรรณหงส์เหรียญหนึ่งบาท อันนี้เหรียญวัดพระแก้วพี่น้อง โอ้หลายอีหลี
อืม
อันนี้ก็เหรียญพญาครุฑอันนี้ก็เหรียญพญาครุฑอันนี้เหรียญเท่าใดอันนี้ เหรียญสองบาท เหรียญสองบาท แล้วก็ รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้า เบิ่งดูพี่น้อง ยายเพิ่นเก็บสะสมไว้นะ เพิ่นยังว่าว่าอยากให้ลูกให้หลานเอาไปซื้ออยู่กรุงเทพได้ว่าในการเดินทางโอ้ยว่าซื้อบ่ได้ดอกไอ้แบงก์แบบนี้เพิ่นก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย หลายอีหลี
หลานเนาะ เบิ่งแหน่ความฮัก
เหรียญห้า
ความฮักความแพงลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เก็บสะสมไว้อยากให้ลูกหลานไปซื้อกรุงเทพ
เบิ่งดูพี่น้องบักหลายๆหนึ่ง <laughs> ยายเพิ่นสิให้เฮาเอาไปอันไอ้ซื้อกินอยู่กรุงเทพเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเก็บไว้ตั้งแต่ได้ สามสี่สิบ ปีเลยเพิ่นว่าตั้งแต่สมัยเพิ่นพู้นแหละเก็บไว้แต่เฮิงแหละเนาะทีนี้ก็เลยเฮาก็สิเก็บไว้เพราะว่าแบงก์พวกนี้เหรียญนี่คุมื้อนี่หาบ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะเพราะว่ามีแต่เหรียญในหลวงรเก้า รเก้าทั้งนั้นเนาะทีนี้เฮาก็เลยว่าสิหากรอบดีๆมาใส่ไว้เป็นที่ระลึกไว้เก็บไว้เฮิงๆให้อยู่ในประเทศลาวเฮาเนาะอย่างน้อยก็เหรียญรัชกาลในหลวงของไทยก็อยู่ประเทศลาวเฮาก็ยังมีอยู่เนาะยังมีหลงเหลืออยู่เป็นของเก่าด้วยเป็นของเก่าด้วยยายเพิ่นเก็บไว้ตั้งเฮิงเก็บไว้แต่เฮิงแหล้ว
คิดว่าจะให้แล้วไว้ให้ลูกให้หลานเอาไป
อืม เออเพิ่นบอกว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเอาไปเพิ่นว่า <laughs> แต่เฮาก็สิเก็บรักษาไว้ให้เพิ่นอีกบาดทีนี้ก็เพิ่นเอาออกมาให้หลานเบิ่งเฮาก็เลยว่าสิเก็บไว้ให้เพิ่นดีๆหั้นแหล้วเฮาก็บ่กล้าเอาไปใช้คือกันเพราะว่าแบงก์นี่มันบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยแบงก์ร้อยแบบนี้มันหาใช้อยู่ในประเทศไทยบ่มีแล้วเนาะก็แบงก์สิบก็แบงก์สิบ
นี่เป็นแบงก์เก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แบงก์สิบรุ่นเก่าตัวนี้ด้วย
เงินรุ่นเก่า
มีแต่เหรียญเก่าๆทั้งนั้นเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซื่อๆหั้นนะว่าอยู่ในประเทศเฮาก็ยังมีเหรียญของของประเทศไทยเนาะเป็นที่เก็บระลึกเป็นที่ระลึกไว้หั้นนะก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็โอเคเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของบ่าวไซแหน่เด้อไปแหละ
ก็ได้จบไปแล้วคลิปของบ่าวไซคนโก้เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นพาเราไปรับชมเบิ่งเงินบาทเก่าเงินเหรียญเก่าของทางฝั่งไทยเนาะ ที่ถูกสะสมโดยคุณยายทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุและเหตุผลที่เพิ่นสะสมเงินบาทหรือว่าเงินเหรียญไว้ก็ญ้อนว่าเพิ่น แต่วิสาภาคิดว่าเพิ่นสะสมไว้เฮ็ดหยังเนาะ ทั้งแท้ก็เพิ่นสะสมไว้ให้ลูก เพื่อลูกหลานได้ไปอยู่ฝั่งประเทศไทย แล้วพอได้เอาไปซื้อเอาไปใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ได้ยินแล้วก็รู้สึกอบอิ่มใน เอิบอิ่มในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ อบอิ่ม เอิบอิ่มถึงความรักของคุณยายที่มีต่อลูกหลานของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ให้หลานใช้พี่น้อง ซึ่งบ่าวไซเพิ่นก็เว้าว่าเงิน อ่า อ่า ที่คุณยายเก็บไว้เป็นเงินสมัยก่อนเนาะ เป็นเงินที่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วในปัจจุบันเนาะ ก็เป็น อ่า สามารถแต่เก็บไว้เพียงเป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินของรัฐในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีทั้งเงินแบงก์ห้าสิบ แบงก์ยี่สิบ แล้วก็มีเงินเหรียญสิบบาท สองบาท หนึ่งบาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็ <laughs> สาวบุปผาก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ได้เห็นเงิน อ่า เงินรอ รอ เงินในหลวงรัชกาลที่เก้าหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ เงิน เงินบาทเก่าหั้นนะเนาะ สาวบุปผาก็เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ถือว่าเป็นความรู้ดีดีเนาะ เป็นเกร็ดความรู้เนาะสำหรับสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สาวบุปผาเห็นคุณยายแล้วก็รู้สึกนึกถึงความหลังพี่น้องเนาะ คิดฮอดคุณยายของสาวบุปผาเนาะ ที่แต่ตอนนี้เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณสิบปลายกว่าปีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ประมาณ อ่า ตอนนั้นเพิ่นก็อายุประมาณ ประมาณส่ำคุณยาย อ่า ของบ่าวไซนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลพอดีเนาะ คุณแม่ของสาวบุปผา อ่า ก็ได้ไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ แม่ของสาวบุปผา แต่สาวบุปผาบ่ได้ไปบ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าสาวบุปผาน่ะอยู่โดนบ่ได้เนาะ ถ้าอยู่โดนได้มันก็ อยู่โดนบ่ได้ เพราะว่าสาวบุปผาน่ะถ่ายเบาดุเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขออภัยหลายๆเนาะที่ต้องเว้าเรื่อง อ่า เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มานำเสนอคลิปดีๆเรื่องราวดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเกี่ยวกับทางฝั่งลาวเราเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่กดพ่อแม่พี่น้องกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็สิได้ <laughs> ขออภัยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ